ไปยากอะไรเนี่ย
เริ่มแล้วครับถ่ายทอดสด
จะบ้าเลย
ดวลฟีฟ่าออนไลน์ ระหว่าง
เริ่มเริ่ม
แอดมินแฟนเพจอะไรนะ คลิปฟุตบอลเจ๋งๆแจ๋วๆ กับน้องชาย
ชิบหายแล้ว
อ่าพี่
ไม่พิวจังเลย
พี่ชายใช้ บาร์เซโลนาครับ ปอปอใช้เรียลมาดริดครึ่งแรกเริ่ม <laughs> ไปแล้ว
เฮ้ยจะโอ้ไอ้
เย้ย
พี่ป้อบุกก่อน
เย้ย
พี่ป้อบุกก่อนอ่าออกไป
ฮ่า
เกือบแย่
ฮ่าฮ่า เตะมุม
อุตา
ผู้รักษาประตูรับไม่ได้
เกือบเข้า
สาวประตูเปิดไป
เอ้า
เอา speed เจอ speed เว้ยเฮ้ย
ยังไงยังไงโอ้โห
โคเต้โคเต้เจอเบล
กองหลังตัดไม่ได้ของพี่ป้อพี่ป้อโยนไป
โยนหรือเตะวะเนี่ย
ปอปอจับบอลได้โต้กลับโต้กลับแล้ว หลุดแล้วจ่ายกลางกลางอืม
จุ
ปอตัดได้ปอปอตัดได้อีกที
เอ้ยเอ้ย
แผนไม่เข้าท่า
ปอ
กาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบอลนิ่งเลย
เกือบจะยิงได้อยู่แล้ว
บอลนิ่งเลยเมื่อกี้
กองหลังมาตัดไปได้
เฮ้ย
อุตะ
อือ ปอปอไปอีกแล้วปอปอไปอีกแล้วอือกองหลังพี่ปอตัดไว้ได้ครับ
ดาวเบียกลุยนะครับ
เสมอแน่นอน
อุตะ
ฮึบ
ปอปอไปแล้วจะยิงแล้วโอ้โหล้ำหน้า
ทำนะ ลำหน้า
แม่เสียดาย
อ้าวฟรีคิกนี่หว่า
ฟรีคิกล้ำ
เปล่า
ฟาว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 
หน้าพี่ปอดอะ
ยิงแม่งเลย
เฮ้ยเจี๊ยบ
ก็เปิดออกมาแล้ว
ฮึบ ฮะ
อ้าวเฮ้ย ไม่รักบอลให้กู
ปอปอไปอีกแล้วอืมกองหลังพี่ปอตัดไว้ได้
กองหลังไปเล่นกองหน้าเนี่ย
อืม
เฮ้ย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 ใครวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยสไลด์
เอ้าโล่งหรือเปล่า
ไม่
เอ๊ะวิ่งตามบอล
<laughs> กองหลังปอตัดไว้ได้
มันอ้วนอ่ะ
เอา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 
อ้าวรูนี่รูนี่
บอลบอลบอล
รูติดนี่
ได้ โอ้ย รูตูดมันติดนี่
อ่าระวัง
ใจ
ระวังอ่า ระวังคำพูดด้วยนะครับตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ
รู้นะครับ
อุตา
พูดว่าครับใครๆก็รู้ครับว่าถ่ายคลิป
อุตา
อืม
อุตา
ไงป้อได้ฟาว
เปล่าปอได้เปล่า
ก็ใช่ไง
แต่เราได้ฟรีคิก
ปอไปแล้ว
ไวจังวะ
เฮ้ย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 อุ้ย
เนี่ย ป๊อปป๊อป
สองสองสองอุ้ย
โดนตัดไว้ได้
นี่แกอุ้ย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 ไม่ฟาวด้วยเอา
อุ้ยล้ม
ฟาวครับ
เอาฟาวนึกว่าไม่ฟาว
อืม
ฮ่า เฮ้ยปิดตัวอืมโอ้โหเตะอัดเลยฮึอ่า
อ้า ว ชะอุ้ย
ตีโอ้โอ้ย
เอาล้มทั้งคู่
ไม่ฟาว
โอ้
กันตรงนั้น
ปอปอได้บอล
ตัวเราไปไหนวะ
อืมพี่ปอตัดได้
เฮ้ย
โอ้โหทำไมไวจังวะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเอ่อ
ยังไงฟาวหมดครึ่งเวลาฟาวครับ
เอา
ปอปอฟาวพี่ปอได้ฟรีคิก
อ้าว
เอาลุง
ต้องต้องให้พี่ลุยเราครับ
แหมสูตรเยอะไปดู
ได้บอกว่าวะ
ไปดูคนสูตรเยอะ
เร็ว
ก็เออบอกดิปอปอบอกว่าเก่งไม่กลัว
กลัวช้า
กลัวช้า
กลัวแล้ว
สูตรเยอะอยู่นั่นนะ
เลย
เออ โอ้โหสูตร
เพื่อ เอ้ยไอ้สัตว์กดเอ จะกดยิง ไอ้เจ็ดเป็ด
รู้จักกังฟูไหมฮะ
รักษา ระวังคำพูดด้วยครับถ่ายคลิปครับ ระวังคำพูดด้วยครับ
เอาไปลงทีวีนะครับ
เตะเล่นเลยเตะทิ้ง
เอาไปออกทีวีเลยพ่อ
อืม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย เจ็บขาเลยไม่นั่นน่ะ
เจ็บใครอะ
ไอ้นี่
ครึ่งเวลาแรกใกล้จะหมดแล้วครับสี่ห้านาทีครับ
ใจ โอ้ยเกือบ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 มุดไม่ได้
ปอตัดบอลได้
เฮ้ยเอาเว้ยอ่า
อืมเกือบหลุดครับหลุดก็
มุดไม่ได้
หมดเวลาครึ่งแร
หมดเวลาครึ่งแรกเสร็จเป็ดเลย
ก อืม
โอ้เย้ย
เฮ้ย
อ้าวครึ่งเวลาหลังเริ่มครับ
ไม่น่าดอกเล่นเลย
เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ย
วิ่งตามตูดไม่ทันนะเนี่ย อ้าว
ไหนปอตัดได้ปิ๊บยาปอปอตัดได้
อ้าวเช็ดโป
เอาเอาเอา
เอา
อ้าวอ้าว
ยังไงยังไงโอ้โห
โอ้ย
เฮ้
ผู้สาประตู
ย
เราไม่ได้ครับ
พี่
เตะยาวเลยครับ
ฮึบอ๋อโมได้
โจ
ฉันชอบบินฉันชอบร้องเพลงฉันชอบอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
แต่ฉันชอบรถไฟเปียง
ใจ ใจ อ้าว
ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตู ฮึบ
มันเหมือนเตะทิ้งไงไม่รู้
โอ้ยอ๋อ ไม่ฟาวด้วยครับ
ไม่ฟาวอยู่แล้วแม่เตะอัดอ่ะ
เพราะเตะอัดหน้าไง
อุ้ย
อุ้ยโอ้
โอ้โหมีสับหลอกมีสับหลอกพี่ป้อ <laughs> หลอกอยู่นั่นน่ะไม่ไปไหน
ไม่ได้หลอกมันไปไม่รอด
วนอยู่นั่นน่ะ
มันไปไม่รอด
วนอยู่นั่นน่ะไม่ยอมจ่ายสักที
นี่
มันไปไม่รอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผักผักผักล้นผักล้นผัก
ด ผักมีประโยชน์
เฮ้ย นั่นมันคนละผักโอ้ย
ก็พี่บอกผัก
มีมุกด้วย
อันนั้นมันพออากอ
ผัก
ก็พี่บอกผักไม่ได้บอกผลัก
อ่าปอปอไปแล้วหลุดไปแล้ว
โอ้ย
อืมโดนตัดได้ปอยังได้อยู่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 ปอจะยิงแล้วยิงแล้วโอ้
เอาเบล
โอ้ย
โห ประตูเราตัวเซฟไว้ได้
ฝนตกว่ะฝนตกว่ะ
เซฟไว้ได้ ทำไมโดนยิงเปลี่ยนเรื่องคุยเรื่องฝนตกเลยเหรอ
เปล่า กลัวกลัวฟ้าลง
อ๋อเหรอ
กลัว
มามา
อ่าได้เต็มมุมได้เต็มมุม
กลัวแพ้ กลัวแพ้
ไปรู้ดีกว่า
หลอกไม่กลัวกลัวตาย
ไปเลยนะ ฮึบ
ใจ
ไหนปอตัดได้อ่าปอปอตัดกลับคืน
ตีเลย ฮึบโอ้
ปอตัดกลับคืน
ไม่โดนอุ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ
ฟาวครับปอปอฟาวปอได้ฟรีคิก
้
ปอเล่นเร็ว
ใจ เอ้า
ปอปอตัดได้แล้ว
เฮ้ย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 
ปอหยุดวนเอาเอา ยังเบียดกันอยู่
ไอ้
บอกคืนหลัง
ไอ้บาดเบียดเบียนเลย
แบอะไรวะเนี่ย
เออ
มันเบียดเบียนจริงๆจะบาดเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยตีเลย
เตะขึ้นหน้ามา
เย้ย
เออ บอลยังส่วนใหญ่ยังอยู่กลางสนามครับ
อื
สู้กันตรงแดนกลางครับ
เชื่อว่ายิงกันไม่ได้หรอก
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพราะมีต่อเวลาลูกโทษปะ
ลูกโทษครับ
เออ
จริงแบ
ไม่อยากยิงลูกโทษฉันไม่เก่งนะ
ไม่อยากยิงลูกโทษต้องชนะในเวลาให้ได้ครับ
เฮ้ยแกโอ้ยให้เขาแย่งบอลเฉยเลย
ยากกว่าเดิมอีกอะ
อืม
ใจ
กับพี่ปอ กับพี่ปอนี่ อุ้ยวิ่งวิ่งสไลด์สิ
ตุ
อุ้ย
ตา
อัดไข่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตี กระปู กระปี
กระเป๋
อะไรปีปีอยู่ได้วะ
อ้าวฟาวอ่ะให้ป้อได้
กระปูกระปู
ไม่เอาไม่พูดครับอัดคลิปครับ
เร็ว
บอกดิปอปอช้าเก่งไม่กลัวบอกดิหรอกปอ
กะปิ
ขิงไม่กลัวแต่ไม่กลัว
เก่งไม่กลัวกลัวช้าบอกดิ
ครึ่งสนามไม่มีไม่มีทางเข้า
ช้าสูตรเยอะอยู่นะเนี่ย
ขิงไม่กลัวแต่กลัวเงินเดือนไม่ออก
มันต้องมีเพราะต้องดูแต้ม ตัวไหนยิงฟรีคิกดีบ้างวะ
เก่งไม่กลัวแต่กลัวเงินเดือนไม่ออกอะไร เก่งไม่กลัว
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวพี่ปอหลุด
กลัวเงิน
เมตรเมตรเมตร
แล้วพี่ปอหลุดแล้วพี่ปอหลุดแล้ว
ใจจะ
เกือบยิงได้เกือบได้ยิง
เอาไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้มาใหม่
เออเจ้า
เฮ้ย ไอ้เมสซี่
ได้ใหม่ได้ใหม่
นี่
ยิงแล้วโอ้โห
อุ้
พี่ป้อนนำไปก่อนหนึ่งศูนย์ดูภาพช้าด้วยนะอย่าเพิ่งตัดออกนะ
ย เนี่ย
ดูภาพช้าด้วยโอ้โหใคร
ไอ้
เนี่ยทำ
ยิงเมสซี่
เนี่ยบุ๊กบอกอยากทำแบบนี้อะไม่เคยทำได้สักที
อืม
ชิปแซดตอนยิงเข้า
อืม อืมเมสซี่
ไม่ต้องยิงลูกโทษแล้วเว้ย
เมสซี่อืมอ่ะมาเริ่มกันใหม่เวลายังเหลือครับแปดสิบสี่นาที
โอ้ย
อีกเจ็ดอีกหก
อืมอีกหกนาที
ฮึบ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ยมัน
ใช่ใช่
เออเออเออหลุดหลุดหลุดไหมไม่หลุดเว้ยเฮ้ย
อืม เกมแรกอ้าวป่ะ
เอ้า
เอา
ดูสับตู้ ฮึบ
ไม่หลุดเว้ยเฮ้ย ไม่หลุดเว้ยเฮ้ย
เอ้ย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 อุ้ย
พ่อ
ครับ
ไม่อาบน้ำ
เดี๋ยวเราจะจบเกมนี้แหละไปอาบ
ผิดทางแป๊ว
อุ้ย
ทดเวลาแล้วครับ
หนึ่งนาที หนึ่งวิ
ฮึม
เล่นเกมอากาศเว้ย ยิงไกลไม่เลยไม่เคยเข้า
อุ้ย
อืมสามประตูรับได้ครับ
ยิงไกลไม่เคยเข้ายิงไกลก็เข้าทุกที
ฮุบ โอ้ย โอ
จบ้เกมครับ
ชนะหนึ่งศูนย์
เซ็งเบอร์
ปรากฏว่าเกมแรกนะครับเป็นพี่ป้อชนะไปหนึ่งศูนย์นะครับจากเมสซี่นี่คือหน้าคนคนแพ้อ่าในหน้าคนคนชนะเลยเนี่ยไอ้ดูหน้าคนชนะหน่อยหน้าแอดมิน
ไม่เอา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
อ่ะเดี๋ยววันหลังเรามาดูเกมสองกัน
ไม่เอา
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับป้าบอก บอกบ๊ายบาย
ถึงหนี
แพ้กำลังเครียดแพ้อะไร
<laughs>